ครับสำหรับใครที่เริ่มต้นใช้งาน iPhone แล้วก็มาใช้งาน iPhone 16 เป็นครั้งแรกนะครับ การเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ พื้นหลังเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับหากเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เราจะถ่ายรูปไว้หรือว่าอยู่ในคลาวด์ของเรานะครับ ที่เป็นรูปภาพนะครับ ไปที่รูปภาพของเรานะครับ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ จากนั้นไปที่ปุ่มแชร์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ใช้เป็นพื้นหลังนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งโทนได้นะครับ นี่ครับ เมื่อได้แล้วนะครับตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แตะเพิ่มนะครับ จากนั้นระบบก็จะให้เลือกว่าปรับแต่งหน้าจอโฮมหรือว่าตั้งค่าเป็นภาพพื้นหลังทั้งคู่นะครับ เราตั้งเป็นทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับ ก็ได้แล้วตามที่เราตั้งค่าไว้ สะดวกดีนะครับ iPhone ทุกรุ่นตัว iOS 18 ก็ตั้งค่าแบบเดียวกันนะครับ